สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอย่าค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงโครงการฝายแม้วค่ะ ฝายแม้วจะเป็นเขื่อนหรือฝายขนาดเล็กค่ะ เอาชะลอน้ำค่ะ แล้วก็ สามารถหาวัตถุดิบจากทรัพยากรธรรมชาติจากท้องถิ่นต่างๆได้ เช่น ก้อนหินแล้วก็กิ่งไม้ค่ะ หนูรู้สึกดีใจมากเลยที่ได้เกิด มาในยุคของรัชกาลที่ 9 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเซวอน ผมภาคภูมิใจมากที่ได้เกิดในรัชกาลที่ 9 เพราะพระองค์ ทรงคิดค้นโครงการมากมายเพื่อช่วยประชาชน ผมอยากขอบคุณพระองค์มากๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงประภัสสรสุธนเดลกหรือน้องกำปั่นค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการหญ้าแฝกค่ะ หญ้าแฝกมีหน้าที่ป้องกัน หน้าดินเสื่อมสภาพที่เป็นปัญหาต่อประเทศไทย ที่มีผลต่อการเสื่อมสภาพของหน้าดิน ในหลวงรัชกาลที่ 9 เลย มีนโยบายปลูกหญ้าแฝก เพราะหญ้ามีหน้าที่ขยายหน้าดินที่ทำให้หน้าดินไม่เสื่อมสภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธีรโชติเข็มราช วันนี้จะมาพูดเรื่องโครงการไบโอดีเซลครับ ไบโอดีเซลคือน้ำมันที่ทำจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่น อ้อยและมันสำปะหลังครับ แล้วโครงการนี้ก็ยังแสดงถึงความปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้ดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสัตพรพิลาชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องฟังค่ะ วันนี้หนูภูมิใจมากเลยค่ะ ที่จะได้มาพูดเกี่ยวกับโครงการก็คือโครงการ แพทย์อาสาค่ะ โครงการแพทย์อาสานะคะ เป็นโครงการที่ช่วยเหลือเด็กบนดอย ที่ขาดแคลนหมอพยาบาลและแพทย์ค่ะ ในหลวงโปรดให้แพทย์อาสานะคะ ช่วยเหลือเด็กที่อยู่บนดอยค่ะ หนูภูมิใจกับโครงการนี้มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชวินศรีพันธ์ชื่อเล่นชื่อน้องเป๊ป ผมดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเกิดในรัชกาลที่ 9 รัชกาลที่ 9 มีหลายโครงการมาก ผมจะมายกตัวอย่างหนึ่งโครงการ คือโครงการแกล้งดิน โครงการแกล้งดินคือโครงการที่ ทำให้ดินเปรี้ยวอยู่แล้ว มีความเปรี้ยวมากกว่าเดิม เพื่อไปประยุกต์ใช้ในการทำสวนทำไร่ทำนา และทำเกษตรกรต่าง ๆ ครับ ขอบคุณครับ